สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับเบลอีกแล้วนะคะ ก็อยู่ในช่วงเบลรีวิวนะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะมารีวิวเจ้า New Camry ตัวใหม่นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆที่สำคัญมาแบบทรงสปอร์ตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเบลก็อยู่กับเจ้า All New Camry ตัวใหม่นะคะ บอกเลยนะคะ แค่เห็นดีไซน์ด้านนอกของเขานะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆที่สำคัญดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ และสำหรับวัยรุ่นอย่างเบลนะคะ บอกเลยว่าชอบมากๆค่ะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ เริ่มกันที่ภายนอกเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะว่าคันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟด้านหน้าแบบ แอล อี ดี Projector นะคะ ที่ส่องสว่างเวลากลางวันบอกเลยว่าสวยสปอร์ตมากๆค่ะ และล้ออลลอยนะคะก็ขนาด สิบแปด นิ้ว เอาละค่ะ เราเข้าไปดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะ บอกเลยนะคะ สีภายในที่เราเห็นนะคะ จะเป็นสี Yellow Brown นะคะ บอกเลยว่าสวยและ Luxury มากๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาให้ม่านวัดแบบดิจิตอลนะคะ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วอีกด้วยค่ะ หน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto อีกด้วยนะคะ และคันนี้นะคะ ระบบปรับอากาศของเขานะคะ เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ สาม โซน ปรับอิสระแยกซ้ายขวาหลังได้ค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็นสายชาร์จแบบ Type C นะคะ แล้วก็มีแบบที่ชาร์จแบตไร้สายอีกด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ และนี่นะคะ เผื่อใครอยากจะเห็นรีโมทของรถนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสวย Luxury มากๆ พิมพ์คำว่า Camry ได้ชัดเจนค่ะ เรามาดูส่วนพวงมาลัยกันบ้างดีกว่าค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะ ให้แบบ Multi Function นะคะ มีทั้ง Paddle Shift นะคะ หรือว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ บอกเลยว่าดีมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วมีแบกโฮนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ ให้ที่เก็บของมาใหญ่มากๆเลยนะคะ โห บอกเลยว่าจุของได้เยอะมากๆค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นมุมมองของคนนั่งแถวสองนะคะ บอกเลยว่านั่งสบายมากๆที่สำคัญรู้สึกแบบไม่อึดอัดเลยค่ะ เพราะมันโปร่งโล่งสบายมากๆค่ะ นี่นะคะแถวสองบอกเลยว่าเทคโนโลยีเขาดีมากๆนะคะ มากับแผงควบคุมสัมผัสนะคะ แบบดิจิตอลนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้นะคะ หรือจะปรับเบาะให้ปรับขึ้นปรับลงนะคะ ก็ปรับลงแบบนี้นะคะ หรือว่าจะปรับขึ้นแบบนี้ก็ได้บอกเลยว่านั่งสบายมากๆค่ะทุกคน ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะก็ยังมีม่านกันแดดไฟฟ้าอีกด้วยสามารถปรับได้ตรงนี้เลย แล้วก็คือสามารถปรับขึ้นลงแบบนี้ได้เลยที่สำคัญให้ระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มนะคะ ถ้าเราถอยหลังนะคะ เขาก็จะเปิดให้เราแบบอัตโนมัติเลยค่ะ และอันนี้นะคะก็ยังมีที่วางแก้วแบบพับเก็บได้อีกด้วยค่ะ ก็ยังให้แอร์ผู้โดยสารแถวสองมาอีกด้วย แล้วก็สายชาร์จแบบ Type C อีกด้วยนะคะ บอกเลยว่าดีมากๆค่ะทุกคน เอาละค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ เราสามารถปรับเก้าอี้แบบไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ สามารถปรับได้ด้านหลังแบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็ยังให้ม่านบังแดดมาอีกด้วยนะคะ ทั้งซ้ายและขวาของคนนั่งแถวสองอีกด้วยค่ะ เบาะคนขับนะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาสามารถปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับระบบจดจำนะคะ และนี่นะคะ ก็จะเป็นที่จดจำที่นั่งนะคะ เซตเป็น หนึ่ง สอง นะคะ ก็สามารถปรับได้อัตโนมัติเลยค่ะ และอันนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าเป็น Panoramic Roof นะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ ที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ ก็ยังมีม่านบังแดดไฟฟ้าอีกด้วยนี้นะคะ เปิดปิดแบบอย่างนี้เลยค่ะ
เรามาดูตรงด้านท้ายกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าด้านท้ายของเราพิมพ์คำว่า Toyota Camry ได้อย่างสวยงามมากๆนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ มากับเครื่องยนต์ สองจุดห้า Hybrid บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลลิตรนะคะ บอกเลยว่าประหยัดมากๆที่สำคัญขับเร็วขับแรงขับสนุกและที่สำคัญให้ความ Luxury มากๆค่ะ
มีกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ บอกเลยว่าภาพชัดมากๆค่ะทุกคนนี่นะคะ สามารถแบบดูได้นะคะว่าตรงด้านข้างของเราเป็นยังไง ด้านหน้าเป็นยังไง สามารถแบบเห็นได้ชัดมากๆนะคะ บอกเลยว่าเขาทำระบบความปลอดภัยของกล้องนี้ได้จัดเต็มมากๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ ก็ยังสามารถดูใต้ท้องรถได้อีก โอ้โห บอกเลยว่ามีน้องหมาน้องแมวนี่ปลอดภัยมากๆนะทุกคน นี่เห็นไหม ก็คือกล้องของเขาอะสามารถตรวจจับได้หมดเลยนะคะ ว่ามีอะไรกีดขวางเราบ้าง แล้วก็สามารถกลับมาดูด้านหน้าได้ บอกเลยว่าชัดมากๆค่ะทุกคน และนี่นะคะ เรามาลองเทสการนั่งรถดีกว่า นี่นะคะ ก็จะเข้าโค้งได้แบบดีมากๆทุกคน บอกเลยว่ารถเขาเกาะถนนดีมากๆ รู้สึกแบบยังนุ่มอยู่เลยทุกคน คือใครสามารถมาลองกันได้นะคะ ที่ Toyota Alive บางนานะคะ ก็สามารถมาพบพี่ๆ instructor กันได้นะคะ นี่นะคะ บอกเลยว่าขับรถได้เกาะถนนมากๆ และอันนี้นะคะ เราจะมาทดสอบที่ถนนลื่นนะคะ ว่าเขาจะเกาะถนนขนาดไหนนี่นะคะ เลี้ยวไปเลย นี่รถก็ยังไม่หมุนนะทุกคน คือถนนมันลื่นนะ แต่ก็ยังให้ระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มมากๆเลยค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวถึงความไม่ปลอดภัยนะคะ และนี่นะคะ ก็จะเป็นกล้องถอยหลังนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าชัดมากๆค่ะทุกคน นี่ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ และนี่นะคะก็เป็นพวงมาลัยปรับแบบไฟฟ้านะคะ ก็สามารถปรับขึ้นลงแบบไฟฟ้าตามที่เราต้องการได้ด้วยนะคะ และนี่นะคะเราไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเบลจะเป็นคนขับเองนะคะ รอบนี้จะมาลอง test ดูว่ารถเขาเนี่ยจะขับดีแค่ไหน เมื่อกี้พี่ instructor ขับแล้ว เบลมาลองขับดีกว่า บอกเลยว่า ความรู้สึกแรกคือรู้สึกแบบพรีเมียม luxury มากๆทุกคนคือเข้าโค้งได้ง่ายดายมากๆนะคะเรามาขับในความเร็วที่แบบเร็วๆนะก็คือรถอะเกาะถนนได้ดีมากทุกคนเบลชอบมากๆค่ะเจ้า Toyota Camry คันนี้นะคะบอกเลยว่าช่วงล่างทำมาได้อย่างดีค่ะ
เอาละค่ะบอกเลยนะคะเจ้า New Camry คันนี้ที่เบลรีวิวไปบอกเลยว่าแค่เห็นภายนอกก็สวยแล้วภายในก็สวยไม่แพ้กันนะคะ บอกเลยนะคะ ว่าถ้าใครอยากมาสัมผัสจริง ๆนะคะ ก็สามารถมาที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศ หรือจะมาที่ Toyota อะไรบางนาก็ได้มาทดลองขับแบบเบลนะคะ บอกเลยว่าขับแล้วรู้สึกฟินมากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Belle อะไรสามสิบเก้านะคะ ยังไงขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย